เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
อยู่กับผมและน้าแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับวันนี้ผมมีบุคคลต้นแบบครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นนักธุรกิจนะครับนะฮะ เจ้าของแบรนด์เอ่อ MB นะฮะซึ่งเป็นอู่โมเดิร์นบัสนะฮะรถ บัสบรรลือโลกนะครับนะฮะเราจะพูดคุยนะครับกับบุคคลต้นแบบแต่ปรากฏว่าทางน้องแป้งนะครับแจ้งว่าได้ประสานงานเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าโทรศัพท์อาจจะมีปัญหาเรื่องราวของเอ่อการติดต่อสื่อสารกันนะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับขออนุญาตนะครับพูดคุยนะครับเรื่องราวประวัติของบุคคลท่านนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะต่อสายคุยกับน้าแอ๊ด คาราบาวคุยด้วยกันกับผมว่าเอ๊ะเรื่องราวชีวิตความเป็นมาของบุคคลท่านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณสุริยะนะครับแก้วทนงนะครับหรือคุณป้อมนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับ Modern Prop Body จำกัดนะครับเจ้าของแบรนด์ MB นะครับเป็นอู่ Modern Bus นะฮะรถบัสบรรลือโลกนะครับซึ่งเป็น นวัตกรรมรถแห่นะครับนะฮะ จากอู่ โมเดิร์นบัสเนี่ยนะครับ รถบัสบรรลือโลกเนี่ยนะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตั้งแต่สมัยในยุคแรกๆเลยนะครับนะฮะคือรถบัสจนมาถึงรถแห่นะครับนะฮะผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินล่าสุดของอู่บรรลือโลกนะครับนะฮะจากวิศวกรหนุ่มนะครับเขาเรียนมาทางด้านวิศวกรนะครับนะฮะวิศวกรรมศาสตร์สาขาปิโตรเคมีแต่มีใจรักเรื่องเครื่องกลเรื่องรถยนต์นะครับแล้วก็มีไอเดียนะครับในเรื่องของการทำรถยนต์นะครับแล้วก็ เรียนจบมาทาง ด้านปิโตรเคมีนะครับนะฮะแล้วก็เอาเครื่องยนต์ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับนะฮะมาทำรถตู้ นะฮะรับส่งพนักงานก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำเป็นรถบัสรับส่งพนักงานนะครับแต่เนื่องจากว่า พอทำไปสักพักแล้วรู้สึกว่า ธุรกิจมันเริ่มเติบโตละนะครับนะฮะเริ่มมีคู่แข่งขันละนะฮะแล้วก็ เริ่มจะมีคนทำตามละนะฮะก็เลยคิดว่าจะทำรถรับส่งพนักงานที่มันดูแปลกนะครับนะฮะด้วยรูปแบบเดียวกันกับตัวเองนะครับนะฮะแล้วก็เอาแบบที่ตัวเองเขียน มายื่นต่อที่อู่บ้านโป่งนะครับที่ราชบุรีเนี่ยนะครับบอกว่า ทางอู่ก็บอกว่าทำไม่ได้นะฮะคุณป้อมเอง ก็เลยทำเองซะเลยนะครับโดยรวบรวม คนมาทำนะฮะพอทำคันแรกเสร็จแล้วก็เลยลองไปประกวดนะครับนะฮะคือเรียกว่าเอาไปโชว์ในสมัยนั้นเขาเรียกว่างาน Bus and Truck นะครับนะฮะปรากฏว่า โอ้โหเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับนะฮะ คนก็เลยมาใช้บริการกันเยอะเลยนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จในเบื้องต้นเลยนะครับหลังจากนั้นรถแห่ก็มาใช้ช่วงหนึ่งนะครับในการเริ่มทำรถเวทีทำรถเวทีก็ปุ่มเดียวนะครับออกมาทั้งหมดเลยนะครับ จากที่ต้องใช้คอนวอย ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยนะครับรถเวทีนั้น ใช้แค่คนเดียวนะครับนะฮะใช้เวลาเปิดปิดนะฮะแค่สามสิบเอ่อขออภัยแค่สามนาทีเองนะครับก็กางออกมีเวที พร้อมจะมอบความสนุกสนานได้เลยนะครับมีเวทีมีลำโพงมาอีกสองคันนะครับแล้วก็เป็นรถแห่ที่สามารถวิ่งไปที่ไหนในหมู่บ้านเป็นมินิคอนเสิร์ตได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเสียงอยู่บนรถพร้อมที่จะมอบความสุขนะครับนะฮะไปตามจุดต่างๆได้ในกิจกรรมใน ลานกิจกรรมต่างๆในงานวัดงานอะไรต่างๆก็พร้อมได้เต็มที่เลยนะครับนะฮะพร้อมนักร้องเครื่องเสียงเลยนะครับนะฮะก็เป็นมุมมองในเรื่องการทำธุรกิจดีๆนะครับนะฮะ ของ คุณป้อม นะครับนะคุณป้อมนะครับนะฮะก็ วันนี้แหมเสียดายจริงๆติดต่อไม่ได้นะครับนะฮะก็ก็เลยต้องขออนุญาตมีมุมมองจากน้าแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับนะฮะน้าแอ๊ดครับ
สวัสดีครับพี่กิ้งครับ
น้าแอ๊ดครับวัน
ครับ
หยุดยาว แขกรับเชิญของเราติดปัญหาอาจจะติดภารกิจนะครับนะฮะ
ครับ
น้าแอ๊ดฟังเรื่องราวของคุณสุริยะแก้วทนงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ไม่ได้ไม่ได้เรียนมาด้านด้านนี้โดยตรง แต่ว่าสามารถที่จะ apply จะ มาเป็นเป็น อาชีพหลักได้ แล้วก็มีไอเดีย ไม่หยุดยั้งเลยไปไปเรื่อยเลยนะครับ จากรถตู้มาเป็นรถบัส จากรถบัสก็มาเป็นรถแห่มา แล้วก็มาเป็นรถคอนเสิร์ต รถจัดกิจกรรม ซึ่งใช้เวลาสั้นมาก ใช้คนน้อยมาก ถือว่าเก่งมาก นี่แหละครับ คนไทยเก่งๆแบบนี้เยอะนะครับ เคยได้ยินว่า
น่าสนับสนุนมากเลยนะครับ
ครับ ครับบ้านโป่งนี่เป็นดงต่อรถเลย ต่อรถบัสนะครับ
มันอยู่บริเวณไหนของบ้านโป่งอะครับนะ
อยู่ในในตัวบ้านโป่งเลยแหละครับ
อ๋ออยู่ในในบ้านโป่งเลยนะครับ
ครับ ส่วนใหญ่เขาก็ต่อกันที่นั่นนะ
อืม
โอ้ต่อรถ แล้วก็ยังมีอีกคนไทยที่สามารถต่อรถทหารนะครับแล้วส่งส่งออกไปขายต่างประเทศก็มี
ในอเมริกาในรัสเซียใช่ไหมครับ
เก่งนะฮะคนไทย
อ๋อ นะครับน่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ
ครับ
เสียดายวันนี้นะครับคุณสุริยะอาจจะติดภารกิจนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะก่อนจะ มามาโอ้ก่อนก่อนจะมาแบบ
พอดีหยุดยาวเลย
อ่าเป็นเจ้าของแบรนด์ MB เนี่ยนะครับมันฝ่าฟันมันอุปสรรคอะไรบ้างเพราะว่ามันคงไม่ได้ง่ายๆอะเนาะนะครับนายแอดครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันมันก็คงหนึ่งเรื่องเงินทุนนะฮะสองคือเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของตลาดด้วยการยอมรับ
ครับแต่ชอบตรงชอบตรงไอเดียของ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 คุณคุณป้อมฮะที่สามารถพลิกแพลงไม่หยุดยั้งนะครับจนกลายมาเป็นรถคอนเสิร์ตได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม เดี๋ยวนี้รถแห่ก็ยังนินิยมอยู่นะครับทางภาคอีสานทางอะไรเวลามีงานกฐินผ้าป่าอะไรเนี่ยผมก็ยังเห็นอยู่เนาะ
ครับยังมีครับ
นะครับมันเคลื่อนที่ได้สะดวกแล้วก็สะดวกว่องไวเลยนะครับตามงานวัดตามอะไรต่างๆนานาก็ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่บรรเจิดเลยนะครับนะฮะโอ้วันนี้แหมเสียดายจริงๆนะครับนะฮะ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณป้อมเลยนะครับนะฮะถือว่าอ่ะเป็นบุคคลต้นแบบแล้วกันเนาะนะครับวันหยุดยาวก็อาจจะมีภารกิจที่เอ่อ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า ติดภารกิจนะครับนะฮะก็เลยติดต่อไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะครับน้าแอด
ครับขอบคุณครับพี่ติ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ